สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองไปเลยเอาวันมันจวกมันไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแล้วว้าว
โอ้เอ้า
โอ้
เฮ้ยโทโทรศัพท์
อะไร
ไปเร็วเอาไปเร็ว
โทรศัพท์ไผ
เอา อ่าพี่
โทรศัพท์ตั้ง
โทรศัพท์ใช้เดี๋ยวนี้
เอาเอาเอายังไงทีนี้
โอ้ยตายแล้ว
ใส่
พันบนละต่างลึกนะ
ยังยังเอามาไว้ทางมุมใด
บอกมันฆ่ามือ
เอาแล้วเดี๋ยวตอนตอนตอนนี้น้ำน้ำมันยัง
เอาเป็นยังไงบ้างนี่โทรศัพท์ตกน้ำ
โทรศัพท์ตกน้ำ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไว้หน้าเป็นยังบ่
เอาไม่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 ลึกใช่ไหม
เก้าเมตร
ฮะ
เก้าเมตรเด้ตรงมันต้อง ประมาณช่วงนี้แหละเออประมาณช่วงนี้แหละ
ได้บ่
โห
ลึกบ่ระวังเด้อมันจะเป็นภาพเป็นภาพ
โอ้ยตายห่าแล้ว
อ่าโอเค
โอ้
เอารีบรีบขึ้นมารีบขึ้นมา
เก่งเก่งเก่ง
รีบรีบขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ลุดมือนะบอก
ยังไม่ดับไม่ดับ
รีบรีบขึ้นมาเพราะว่ามันรุ่นการน้ำอยู่แต่ว่า
น้ำยังไม่
ต้อง
โทรศัพท์ตกน้ำครับ
หยุดหยุด
อันนี้
อ่าตั้งน้องตั้งเอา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 เสื้อเช็ดเอาเสื้อเช็ด
ปิดเครื่องไปเลยปิดเครื่องไปเลย
เครื่องเลย
เอาเอาเสื้อเช็ด อ่าถอดถอดเคสออก ถอดเคสออก
โทรศัพท์ตกน้ำครับ
อ่าน้องตั้งถอดเคสออกแงะแงะมุมมุมครับ
นะครับเอ่อปิดเครื่อง
โอเคโอเค อ่า
ไม่ต้องไปทำอะไรเลยแค่ข้าวสารอย่างเดียว เออเชื่อสูตรพี่เพราะว่า
โอเคโอเค เช็ดเช็ด
ไอ้รุ่นนี้มันกันน้ำได้
กันน้ำได้แต่ว่านี่แค่แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวเออ
แค่แป๊บเดียว อืมเพราะเราต้องเอาพัดลมเป่าเออดูแล้วดูแล้ว อืมอืมอืม โอ้ดวงยังดีนะเนี่ย
ใช่
อ่าพอดีเอ็มเดอร์เขาถ่ายคลิปให้แล้วยายลาหวานไอ้นั้นไปโดน
ถืออย่างนี้ไงแล้วมัน
ใช่ครับ อ่าจริงๆถ้าเอ็มเดอร์มีมีไม้จับอันนึงอ่ะ
อ่า
ก็จะดีอ่ะไม้จับอ่ะ
มันไม่มีไง
ไม้แล้วแล้วมันไปไหนเอ่ย
ไม่รู้น้องเขาวางไว้ไหน
อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยหา
อ่า
ต้องถ่ายอยู่กับไหนบ้านหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อพี่เอ่อ
อ่าโอเค ได้อยู่นี่คือการเหมือนเหมือนรักษาพยาบาลเบื้องต้น
อ่าเดี๋ยวไปแช่ไอ้
อ่ารอดแล้ว
อ่า
อ่าไม่เป็นไร
ดูดดูดน้ำอ่า
ได้บ่
ได้บ่
เช็ดอ่าน้องน้องตั้งเช็ดเคสด้วย
มันยังไม่ดับ
พอเยอะๆเข้าไปเปิดมัน
ครับแล้วก็เอาพัดลมเป่าอ่ะ เอาพัดลมเป่า
ใช้เครื่อง
อืมอืม
โทรศัพท์ที่กันน้ำเรา
การรุ่นนี้การกันน้ำนะครับ แต่ว่าอย่าอย่าแช่นาน ถ้าแช่นานมันจะเข้ารูตำรูแจ็คอ่ะ อ่ะน้องตั้งเป่าเป่ารูรูแจ็คยัง
อ๋อหมดแล้ว
โอเค ก็แช่แช่ข้าวสารไหมครับ
มันจะไม่เหมือนเดิมครับตกน้ำแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม
จริงเหรอ
อาจเอ่อมันตัวเสี่ยงมันเสี่ยงคือมันจะช็อตหมดเลย
อืมอืม
ครับ
ต้องไปแช่ถังข้าวสาร
ครับ
แต่แต่ของพี่เคยแช่แล้ว
เอ่อถ้าเกิดเครื่องมันร้อน
อืม
เสร็จแล้วตัวที่มันละลายน้ำที่มันละลายมันจะ
อืม
กัดเหล็ก ถ้า
อืม
ถ้าน้ำมันกัดเหล็กมันจะกลายเป็นขี้สนิม
โอเค โอเค
พอเครื่องมันร้อนขี้สนิมตัวนั้นมันมันก็จะละลายอีก
อ่า เอาเหรอ
มันก็จะช็อตหน้าจอเหมือนเดิม
อืม
เอาเหรอ
ถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาเขาล่างให้เขาไปล่างไปเป่า
ถ้าเป็นไปได้ก็คือแกะออกมาล้างเป่าออกให้หมด แค่นั้นครับผม
เอาเหรอ
อืม
งั้นเอาไปร้านงั้นนะ
โอเค โอเค
อ่าเดี๋ยวพี่เอ็มพาไปร้าน
ครับผม
อ่ะของฝากแค่นี้
อ่ะ
อ๋อไปไปแล้ว
ละ
อ่ะก็
โอ
ก็ได้แล้วครับ
้ กระดาษเป็นอายุ
ครับผม
ว่านี่ญาติโทรศัพท์เฮียอีก
ฮะ เออพอแล้วอย่าไปวัน
บ่เป็นหยัง เออสบายชิว
อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันเป็นอุบัติเหตุครับ
ที่ญาติงุ้มบอกว่าได้อยู่เมื่อกี้เนี่ย
ๆมันมันเก่งก็สิเป็นหยังก็เปลี่ยนเครื่องใหม่โลด
เออ
ค่ะ
เอ
บ่มีเงินครับบ่มีเงินครับบ่มีเงิน
อยากหยัง โอ้ยมากับพี่เอ็มยากหยังอยู่เนี่ย
มากับพี่เอ็มไม่ยาก
อืม บ่ยากจักหน่อย อืม
ดีนะไม่ใช่ iPhone สิบสามพี่
อ่ะ
ถ้ามากับคนอื่นอ่ะ
โอเคครับ
อาจจะไม่ได้
ก็เดี๋ยว
แต่ถ้ามากับพี่เอ็มเนี่ยถ้ามันใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
เราก็ได้ปลาแล้วเดี๋ยวก็จะ กลับกัน แล้วก็เอาโทรศัพท์ไป
เปียกน้ำ
ไปเป่านะครับ ให้มันแห้งนะทุกคน
นี่ดีนะอันของ
อืม
ยี่ห้อนะ
ครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ แมงบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกโปรโมทโปรโมท
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แมงกะบี้ฟิล์มโปรโมท